น้อย 99.5% เป็นของมึงความผิดเรื่องนี้
กูไม่ใช่คนกิน
ควร ทำไมไม่บอกกูวะ แล้วมึงไม่ทิ้ง
หนู
ทำไม
มึงฟังนะ กูรับมือไม่ได้เพราะมันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งตอนเด็ก กูใช้เทน้ำยารีดผ้าใส่ขวดน้ำแบบนี้ไว้
อ่า
เสือกเป็นสีใส แล้วเอาไปซ่อนในหลังตู้เย็นหลังตู้เย็นอย่างนี้เลยแล้วใช้ชีวิตไปห้องงานห้องคนงานก็คือมึงกินข้าวตรงนี้มึงนอนตรงนี้มึงถูตรงนี้ พ่อกูกินข้าวอิ่มไปนั่งพิง หิวน้ำไหมหันไป เจอขวดเหี้ยนี่อยู่หลังตู้เย็น ปักปัก ขวดน้ำอะไรอ่ะ มึงว่าพ่อกูขายปะ ไป น้ำอะไร น้ำยารีดผ้า มึงไปเอาความไปตรงมา ไม่ ไอ้เหี้ยไม่หยิบน้ำในตู้เย็นแดกอะ หยิบหลังตู้เย็นมาแดกทำเหี้ยอะไร นี่แหละกูรับมือไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ กูผิดเอง กูผิดเองอาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่ดูหน่อย